สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาจากพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของพระธรรมฮีบรูแล้วนะคะในข้อที่1ถึง18นะคะ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าจงให้ความรักฉันพี่น้อง มีอยู่ต่อกันเสมอไปอย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้าเพราะว่าโดยการทำเช่นนั้นบางคนก็ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัวจงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกคุมขังอยู่เหมือนหนึ่งว่าพวกเขา ก็ถูกขังอยู่กับพวกเขาด้วยพวกท่านก็ถูกขังอยู่กับพวกเขาด้วยจงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกทำทารุณ เหมือนหนึ่งว่าร่างกายของพวกท่านก็ถูกกระทำด้วยจงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากมลทินเพราะคนที่ประพฤติผิดทางเพศและคนที่ล่วงประเวณีนั้น พระเจ้าจะทรงพิพากษา ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยเพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัวใครจะทำอะไรกับข้าพเจ้าได้เล่าจงระลึกถึงบรรดาผู้นำของพวกท่าน ผู้กล่าวพระวจนะของพระเจ้ากับพวกท่านจงพิจารณาดูบั้นปลายชีวิตของพวกเขา แล้วจงเลียนแบบความเชื่อของพวกเขาพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหมือนเดิมทั้งวานนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ อย่าหลงไปตามคำสอนแปลกๆต่างๆเพราะว่าเป็นการดีที่จะให้ใจเข้มแข็งโดยพระคุณไม่ใช่โดยกฎเกณฑ์เรื่องอาหารซึ่งไม่เป็นประโยชน์แก่คนที่ดำเนินตามเลย เรามีแท่นบูชาแท่นหนึ่งและคนที่ปฏิบัติในพระพานั้นไม่มีสิทธิ์รับประทานอาหาร รับประทานของจากแท่นนั้นเพราะร่างของสัตว์เหล่านั้นที่มหาปุโรหิตได้เอาเลือดเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปนั้นเขาเอาไปเผาเสียนอกค่ายเพราะฉะนั้นพระเยซูจึงได้ทรงทนทุกข์ ภายนอกประตูนครเช่นเดียวกันเพื่อชำระประชาชนให้บริสุทธิ์โดยพระโลหิตของพระองค์เองเพราะฉะนั้นให้เราออกไปหาพระองค์ภายนอกค่ายนั้นโดยแบกรับคำดูหมิ่นเหยียดหยามที่พระองค์ทรงทนเพราะว่าเราไม่มีนครที่ถาวรอยู่ที่นี่ แต่เราแสวงหานครที่มาในภายหน้าเพราะฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไปโดยทางพระองค์นั้นคือถวายผลจากปากที่ยอมรับเชื่อพระนามของพระองค์อย่าละเลยที่จะทำความดีและแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกันเพราะเครื่องบูชาอย่างนั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า จงนบนอบเชื่อฟังบรรดาผู้นำของท่านทั้งหลายเพราะว่าพวกเขาดูแลรักษาจิตวิญญาณของพวกท่านอยู่อย่างคนที่ต้องถวายรายงานจงให้พวกเขาทำงานนี้ด้วยความชื่นชมยินดีไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์แก่พวกท่านเลยจงอธิษฐานเผื่อเราเพราะเราแน่ใจว่าเรามีมโนธรรมที่ดีและปรารถนาที่จะประพฤติตัวดีงามในทุกเรื่องข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านมากขึ้นให้อธิษฐานเช่นนั้นเพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้กลับไปอยู่กับท่านเร็วขึ้น พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะ ข้าพเจ้าจะพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติที่จะให้พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเรานะคะการปฏิบัติที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยทำให้เกิดการกระทำที่เป็นรูปแบบคือนะคะ 1. การที่เราเองได้ต้อนรับแขกแปลกหน้าซึ่งอยู่ในข้อที่2แขกแปลกหน้าในที่นี้ หมายถึงทูตสวรรค์ที่อาจจะมาเยี่ยมเยียนเราที่บ้านนะคะ บุคคลในพระคัมภีร์3คนที่ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะก็คืออับราฮัมนะคะในพระธรรมปฐมกาลนะคะกิเดโอนในพระธรรม ผู้วินิจฉัยแล้วก็มาโนอาในพระธรรมผู้วินิจฉัยนะคะทั้ง3ท่านเองได้มีโอกาสต้อนรับแขกแปลกหน้าที่มาและแขกแปลกหน้าเหล่านั้นก็คือทูตสวรรค์ของพระเจ้านั่นเองนะ ประการที่2ชีวิตที่ จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยก็คือเห็นใจคนที่ถูกจองจำและคนที่ถูกข่มเหงในข้อที่3เราเองต้องมีความเห็นใจพี่น้องที่ อาจจะติดคุก โดยเฉพาะคริสเตียนที่ถูกจองจำเพราะความเชื่อนะคะเราจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือเขาอธิษฐานเพื่อเขาแล้วก็โดยเฉพาะบางประเทศที่ การประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าไม่ได้มีเสรีภาพเหมือนอย่างประเทศไทยนะคะการประกาศต้องทำแบบใต้ดินเขาจะต้อง ถูกกดขี่ข่มเหงนะคะถูกจำคุกแล้วก็ถูกทุกข์ทรมานในหลายรูปแบบ เราจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องเหล่านี้นะคะประการที่3ยึดมั่นในคำปฏิญาณแห่งการสมรสซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่4ความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยสงวนไว้สำหรับชีวิตสมรสนะคะพระเจ้าทรงรับรองและอวยพรในกรณีการสมรสเท่านั้นโดยการแต่งงานนะสามีและภรรยาพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อแต่งงานแล้วเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันตามพระประสงค์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นการล่วงประเวณีก็คือการผิดศีลธรรมทางเพศเป็นบาปที่ร้ายแรงในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องยึดมั่น คำปฏิญาณที่เราได้ <coughs> ให้ไว้ต่อคู่สมรสของเรานะคะ ประการที่4นะคะชีวิตการปฏิบัติที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยก็คือ พึงพอใจในสิ่งที่ตนมีในข้อที่5ให้เราพอใจในสิ่งที่มีนะคะแทนที่จะเสียใจกับสิ่งที่ไม่มี พระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ11บอกกับเราว่าข้าพเจ้าไม่ได้พูดเนื่องจากความขัดสนเพราะข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ให้เรามองดูความรักของพระเจ้านะคะพี่น้องผ่านการจัดเตรียมของพระองค์ไม่ว่าทรัพย์สินหรือว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้ของเราจะมีจำกัดเพียงใดก็ตามนะคะหรือเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใดก็ตามโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้แต่เราไม่ต้องกลัวนะคะว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งแล้วก็ละจากชีวิตของเรานะคะการทรงช่วยเหลือของพระเจ้าจะมาถึงชีวิตของเราเสมอ การปฏิบัติที่พระเจ้าพอพระทัยประการที่5ยึดผู้นำเป็นแบบอย่างซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่7และ17คริสเตียนเราเอง เป็นหนี้บุคคลที่สั่งสอนและประพฤติตนเป็นแบบอย่างกับเรานะคะให้เราประพฤติตามแบบอย่างอันดีของผู้ที่เขาได้ลงทุนส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะและการประพฤติตามแบบอย่างของเขาเนี่ยก็การคืออย่างหนึ่งก็คือการสืบทอดความเชื่อที่เขาได้ส่งต่อเราและเราเองก็ส่งต่อความเชื่อเหล่านั้นไปถึงคนอื่นๆรุ่นต่อๆไปนะคะการเชื่อฟังและมีความสัตย์ซื่อของผู้นำคริสเตียนไม่ว่าจะเป็น ศาสนาจารย์ศิษยาภิบาลครูอาจารย์เนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความจงรักภักดีของพระเจ้ามากกว่านะเมื่อเราเองมีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าเราเองก็จะมีชีวิตที่เชื่อฟังผู้นำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การปฏิบัติที่พระเจ้าพอพระทัยประการที่6ให้เรายึดมั่นในพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่9มีบางคนสอนว่าการรักษาบทบัญญัติหรือว่าพิธีกรรมในพันธสัญญาเดิมเป็นสิ่งสำคัญต่อความรอดนะแต่จริงๆพี่น้องบทบัญญัติเหล่านี้ไม่ได้มีประโยชน์ในการอะไรเลยในการที่เราจะเอาชนะความคิดความปรารถนาความชั่วในชีวิตของเราได้ แน่นอนบทบัญญัติเนี่ยส่งผลต่อการประพฤติแต่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตจิตใจได้เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ถาวรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เองนั่นก็คือการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้สวมทับในชีวิตของเรา แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงนะคะธรรมบัญญัติเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะแต่ความรอดนั้นมาจากพระเจ้าเท่านั้นนะคะการปฏิบัติที่พระเจ้าพอพระทัยประการที่7ก็คือให้เราทำดีต่อกันและกันซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่16พระเจ้าทรงพอพระทัยนะคะที่เราเองมีใจเมตตากรุณา การแบ่งปันให้กับคนอื่นโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ ค่อนข้างจะทุกข์ยากลำบากในช่วงเวลานี้สิ่งที่เราทั้งเองเท่าไหร่จะทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาค สิ่งของบริจาคเงินทองหรือแม้กระทั่ง ใช้เวลาส่วนตัวของเราในการเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมนะเท่าที่เราจะทำได้พี่น้องสิ่งที่เราทำ อาจจะไม่มีใครเห็น แต่ว่าพระเจ้าทรงมองเห็นทุกการกระทำในชีวิตของเรานะคะการปฏิบัติที่พระเจ้าพอพระทัยประการที่8นะคะประการสุดท้ายซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่18ก็คือ อธิษฐานเผื่อผู้นำในคริสตจักรผู้นำคริสเตียนเนี่ยมักจะเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์กับคนอื่นอยู่เสมอพี่น้อง แน่นอนความสำเร็จอาจจะทำให้ผู้นำหยิ่งยโสนะคะ หรือบางครั้งในความล้มเหลวก็อาจจะทำให้เขาท้อถอยหดหู่ในการรับใช้นะคะแล้วก็ซาตานก็มักจะใช้จุดนี้ในการโจมตีนะคะในงานรับใช้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเองเป็นสมาชิกเป็นคริสเตียนเรา สิ่งหนึ่งที่ผู้รับใช้ปรารถนาก็คือคำอธิษฐานเผื่อจากพี่น้องเพื่อที่ผู้รับใช้หรือว่าผู้นำในคริสตจักรจะสามารถมีกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตหรือมีกำลังในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าต่อไปนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญหลายครั้งอาจารย์เปาโลพูดเสมอว่าอาจารย์เปาโลต้องการคำอธิษฐานของพี่น้องในการที่จะอธิษฐานเผื่อท่านในการปฏิบัติรับใช้เช่นเดียวกันผู้รับใช้ของพระเจ้าในคริสตจักรก็ต้องการคำอธิษฐานเผื่อจากพี่น้องที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็รับใช้พระเจ้าต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอพระชนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้เป็นที่หนุนใจพี่น้องนะคะ เพื่อที่ชีวิตของเราเองจะเป็นชีวิตที่ เราเองปฏิบัติพระเจ้าแล้วก็ให้พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเราทั้งหลายนะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่หนุนใจเราทั้งหลายให้เราดำเนินชีวิตให้เรามีชีวิตที่ปฏิบัติเพื่อที่พระเจ้าจะทรงพอพระทัยในชีวิตของเราทั้งเองทั้งหลายก็ขอพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงประทานกำลังสติปัญญาประทานเรี่ยวแรงแก่เราทั้งหลายเพื่อเราเองจะดำเนินชีวิตทุกวันให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานของเราไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ของเราก็ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยฝากมอบชีวิตของเราทั้งหลายให้อยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์เสมอเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะคะ